บางคำควรเงียบ บางสิ่งควรวาง บางเรื่องควรลืม หนทางสู่ความสงบภายใน ในยุคสมัยที่ทุกสิ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารอันท่วมท้น จิตใจของเรามักตกอยู่ในสภาวะที่สับสนวุ่นวาย และเต็มไปด้วยความตึงเครียด เราถูกผลักดันให้ต้องทำ ต้องไขว่คว้า และต้องเก็บสะสมทุกอย่าง ทั้งวัตถุ ความคิด และความรู้สึก จนกระทั่งเราแทบไม่เหลือพื้นที่ว่างสำหรับหายใจ และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงเลย ลองถามตัวเองสักครู่ว่า อะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราไว้ คุณกำลังแบกความเครียดที่มาจากการพยายามควบคุมทุกสิ่งรอบตัวอยู่หรือไม่ คุณกำลังจมอยู่กับความขัดแย้งทางความคิดที่เกิดขึ้นในวงสนทนา หรือแม้แต่ในใจตัวเองอยู่หรือไม่ คุณกำลังถูกร้อยรัดด้วยเงาของอดีตที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ความรู้สึกผิด หรือความโกรธแค้นที่ไม่อาจสลัดทิ้งได้อยู่หรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนสัมภาระทางอารมณ์ ที่เราไม่รู้ตัวว่ากำลังแบกรับมันไว้ตลอดเวลา มันไม่ได้มีน้ำหนักทางกายภาพ แต่มันถ่วงความรู้สึกของเราให้หนักอึ้ง ทำให้เราอ่อนล้า หมดพลัง และไม่สามารถมองเห็นความงามของชีวิตในปัจจุบันได้อย่างชัดเจนที่สุด ศิลปะแห่งการปล่อยวางเพื่อจัดระเบียบจิตใจ คำกล่าวที่ว่า บางคำควรเงียบ บางสิ่งควรวาง บางเรื่องควรลืม ไม่ได้เป็นเพียงถ้อยคำที่ไพเราะ แต่เป็นหลักปรัชญาการใช้ชีวิตที่ลึกซึ้งและปฏิบัติได้จริง มันคือ ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการจัดระเบียบจิตใจ และชีวิตให้กลับมาสู่จุดสมดุลอีกครั้ง หลักการทั้ง3นี้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างพื้นที่ว่างภายใน 1. บางคำควรเงียบ สอนให้เราใช้สติในการเลือกสรรถ้อยคำที่จะเปล่งออกมา มันคือการรู้จักระงับปฏิกิริยาอัตโนมัติที่มักจะตามมาด้วยความเสียใจในภายหลัง เมื่อเราเลือกที่จะเงียบในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เรากำลังเลือกที่จะรักษาความสงบภายในของตนเอง และหลีกเลี่ยงการสร้างบาดแผลให้กับความสัมพันธ์รอบข้าง 2. บางสิ่งควรวาง สอนให้เราเลือกที่จะละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังที่เกินจริง การแสวงหาความสมบูรณ์แบบที่ไม่มีอยู่จริง หรือภาระหน้าที่ที่ถูกสังคมกำหนดให้แบกรับ การวางลงไม่ได้แปลว่าการยอมแพ้ แต่แปลว่าการกลับไปโฟกัสกับคุณค่าที่สำคัญ และสามารถสร้างสรรค์ได้จริงในปัจจุบัน 3. บางเรื่องควรลืม สอนให้เราให้อภัยและปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของอดีต การลืมในบริบทนี้ไม่ใช่การลบความทรงจำ แต่คือการลดทอนพลังทางอารมณ์ที่ผูกติดอยู่กับเหตุการณ์นั้นทำให้เราสามารถมองเห็นอดีต เป็นเพียงบทเรียนไม่ใช่น้ำหนักที่ต้องแบกรับในทุกย่างก้าว อิสรภาพที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ทั้งหมด แต่เราสามารถควบคุมการตอบสนองต่อโลกนั้นได้ วัตถุประสงค์หลักของการนำเสนอหลักการ 3 ประการนี้ คือเพื่อเสนอแนะวิธีปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงแค่การกล่าวถึงหลักการทางทฤษฎีเท่านั้น แต่เราจะเจาะลึกไปถึง เทคนิคการฝึกสติ เพื่อให้รู้ว่าคำไหนควรเงียบ กลยุทธ์ในการจัดลำดับความสำคัญ และรู้จักการปฏิเสธอย่างชาญฉลาด เพื่อวางภาระที่ไม่ใช่ของเรา กระบวนการทางจิตวิทยาในการให้อภัย และยอมรับเพื่อปลดปล่อยเรื่องราวในอดีต เมื่อเราฝึกฝน เงียบ วางลืมอย่างต่อเนื่อง เราจะเริ่มสัมผัสได้ถึง ชีวิตที่เบาขึ้น พื้นที่ในจิตใจที่เคยเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ก็จะว่างเปล่าลง และพร้อมที่จะเติมเต็มด้วยความสงบ สติ และความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การวิ่งหนี แต่เป็นการเผชิญหน้ากับตนเองด้วยความเมตตา และเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อไป ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสำรวจศิลปะแห่งการเงียบ วาง และลืม เพื่อค้นพบคีย์สำคัญที่นำไปสู่ความสงบภายในอย่างยั่งยืน แน่นอน นี่คือฉบับร่างสำหรับตอนที่ 2 ของบทความ ที่จะเจาะลึกพลังของความเงียบ และการควบคุมวาจาตามโครงเรื่องที่คุณกำหนด
ความเงียบที่ส่งพลัง หยุดคำพูดก่อนทำลายความสัมพันธ์และความสงบ ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครม และการสื่อสารที่รวดเร็ว เรามักถูกกระตุ้นให้รีบตอบโต้ รีบแสดงความคิดเห็น และรีบพูดออกไปราวกับว่าความเงียบคือความพ่ายแพ้ หรือความว่างเปล่า ทว่าหลักการแรกของศิลปะแห่งการปล่อยวางสอนเราว่า บางคำควรเงียบ เพราะแท้จริงแล้ว ความเงียบไม่ใช่การขาดหายไปของเสียง แต่คือการแสดงออกซึ่งสติปัญญา และการควบคุมตนเองที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง วิเคราะห์คำพูดใดที่เราควรระงับไว้ คำพูดที่พรั่งพรูออกมาอย่างขาดสติ เป็นเหมือนกระสุนที่ยิงออกไปและไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ คำเหล่านี้มักทิ้งร่องรอยบาดแผลไว้ในใจผู้ฟัง และทำลายความสงบภายในของผู้พูดเอง เราสามารถจำแนกคำพูดที่ควรเงียบออกได้เป็น 3 ประเภทหลัก ซึ่งเป็นต้นตอของความวุ่นวายในชีวิต 1. คำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ คือคำพูดที่เกิดขึ้นจากความไม่พอใจส่วนตัว หรือความต้องการที่จะเหนือกว่าผู้อื่น ไม่ได้มีเจตนาเพื่อพัฒนาหรือแก้ไข แต่เพื่อตำหนิหรือตอกย้ำความผิดพลาด คำพูดเหล่านี้มักสร้างกำแพงและทำให้ความสัมพันธ์เย็นชาลง หากสิ่งที่เราจะพูดไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น การเงียบจึงเป็นการกระทำที่เมตตาที่สุด 2. การนินทาและซุบซิบนินทา คำพูดที่เกี่ยวกับบุคคลที่สามที่ไม่ได้อยู่ณที่นั้น แม้ว่าอาจจะให้ความรู้สึกตื่นเต้นในระยะสั้น แต่สุดท้ายแล้ว การนินทาคือการทำลายความน่าเชื่อถือของผู้พูดเอง และเป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความแตกแยกในสังคม การเงียบไม่ได้ยินเรื่องซุบซิบ คือการประกาศจุดยืนว่าเราจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของวงจรแห่งการตัดสินผู้อื่น 3. คำพูดที่พูดด้วยอารมณ์โกรธหรือฉุนเฉียว เมื่ออารมณ์พลุ่งพล่าน สติปัญญามักถูกปิดกั้น คำพูดที่หลุดออกมาภายใต้ความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความริษยา มักเป็นคำพูดที่เราเสียใจในภายหลังอย่างรุนแรงที่สุด เพราะมันเต็มไปด้วยความรุนแรงทางอารมณ์ที่จงใจทำร้าย วิธีปฏิบัติ เทคนิคหยุดคิดก่อนพูด การเปลี่ยนจากการตอบโต้อัตโนมัติไปสู่การตอบสนองอย่างมีสติจำเป็นต้องมีการฝึกฝน เทคนิคที่ง่ายและทรงพลังที่สุดในการนำหลักการเงียบมาใช้ คือเทคนิคการหยุดคิดก่อนพูด หรือ pause before you speak เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่อยากจะพูดออกไปทันที ไม่ว่าจะเป็นเพราะถูกกระตุ้น อับฉาย หรือโกรธ ให้ฝึกใช้เวลาสั้นๆ ที่เรียกว่า the sacred pause หรือช่วงเวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้ 1. รู้ตัวและหยุด เมื่อความร้อนรมของอารมณ์เกิดขึ้น ให้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นในร่างกาย เช่น หัวใจเต้นเร็ว หรือหน้าตึง และหยุดการกระทำที่จะพูดทันที 2. หายใจเข้าออกหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ สัก3รอบ หรือใช้การนับ 1-10 ในใจ เป็นการซื้อเวลาอันมีค่าให้กับสติกลับคืนมา 3. ประเมินผล ถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ 3 ข้อ คือ จริงไหม จำเป็นไหม และใจดีไหม หากคำตอบไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งหมด คำพูดนั้นก็ควรเงียบไว้ ประโยชน์ ความเงียบคือสติและความสงบ ความเงียบที่เกิดจากการมีสติไม่ได้บ่งบอกถึงความอ่อนแอ หรือการยอมจำนนอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่หมายถึง สติ และอำนาจในการเลือก เมื่อเราเลือกที่จะเงียบ เรากำลังเลือกที่จะควบคุมตนเอง ไม่ใช่อารมณ์ให้มาควบคุมเรา การตัดสินใจที่จะไม่พูดในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด คือการเลือกที่จะรักษาความสงบภายในของเรา และรักษาความสัมพันธ์จากความเสียหายที่ไม่จำเป็น ความเงียบที่เลือกแล้ว เป็นเสมือนเกราะป้องกันที่ช่วยให้พลังงานของเราไม่ถูกสูญเสียไปกับการปะทะที่ไร้ประโยชน์ แต่ถูกเก็บรักษาไว้เพื่อการตอบสนองที่รอบคอบ และมีเหตุผลเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ตัวอย่าง พลังของความเงียบในชีวิตจริง ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ในที่ทำงาน คุณถูกเพื่อนร่วมงานตำหนิต่อหน้าทีมอย่างไม่ยุติธรรม ความรู้สึกแรกคือความโกรธ และความต้องการที่จะโต้เถียงเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเอง ปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณ โต้กลับทันทีด้วยคำพูดที่แสดงความไม่พอใจ นำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งที่ทำลายบรรยากาศการทำงาน และทำให้ภาพลักษณ์ของคุณดูไม่เป็นมืออาชีพ การเลือกใช้ความเงียบ คุณใช้ pause หายใจเข้าลึกๆ และเลือกที่จะเงียบฟังสิ่งที่เขาพูดจนจบ โดยไม่แสดงสีหน้าหรือตอบโต้ด้วยอารมณ์ เมื่อความเงียบสงบเกิดขึ้น คุณจึงตอบด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและเป็นกลางว่า ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นนี้ ดิฉันจะรับไปพิจารณา และเรามาคุยกันหลังการประชุมอีกทีนะคะ ผลลัพธ์คือ คุณได้แสดงออกถึงความมีวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำทางอารมณ์ ขณะเดียวกันก็ปกป้องความสงบภายในของคุณ และเปลี่ยนเวทีการโต้เถียงที่เปิดเผย ไปสู่การสนทนาอย่างสร้างสรรค์ในพื้นที่ส่วนตัว นี่คือพลังที่แท้จริงของการเลือกที่จะเงียบ ดังนั้นจงพิจารณาคำพูดของคุณ ราวกับเป็นเพชรล้ำค่าที่ต้องใช้อย่างปราณีต ไม่ใช่ก้อนกรวดที่สามารถโยนทิ้งไปอย่างไม่ใส่ใจ การฝึกฝนความเงียบคือการเริ่มต้นของการควบคุมตนเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
วางลงเสีย ปลดแอกตัวเองจากความคาดหวังที่หนักอึ้งและความยึดมั่น หากบางคำควรเงียบคือการสร้างสติในโลกภายนอก การวางก็คือการสร้างอิสรภาพในโลกภายในของเราเอง เราทุกคนต่างแบกสัมภาระที่มองไม่เห็นอยู่ตลอดเวลา สัมภาระเหล่านี้มักไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นน้ำหนักทางอารมณ์ ความคิด และความคาดหวังที่ถูกสร้างขึ้นจนกลายเป็นภาระหนักอึ้งที่ฉุดรั้งการก้าวเดินในชีวิต การเริ่มต้นวางสิ่งใด ๆ ลงนั้น เราต้องเริ่มจากการวิเคราะห์อย่างซื่อสัตย์ว่า อะไรกันแน่ที่เรากำลังแบกอยู่ และเป็นภาระที่เราสมควรแบกจริง ๆ หรือเป็นเพียงภาระสมมุติที่เราสร้างขึ้นมาเอง ภาระที่หนักหน่วงที่สุดที่มนุษย์ยุคใหม่มักแบกไว้ โดยไม่รู้ตัวได้แก่ 1. น้ำหนักของความสมบูรณ์แบบ ความเชื่อที่ว่าทุกสิ่งที่ทำต้องไร้ที่ติ และความล้มเหลวเพียงเล็กน้อย คือหายนะ นี่คือโซ่ตรวนที่ทำให้เราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้ยาก และทำให้เราใช้พลังงานเกินความจำเป็นในทุกรายละเอียดที่ไม่สำคัญ 2. น้ำหนักของการควบคุมทุกอย่าง ความพยายามที่จะจัดสรร จัดการ และควบคุมผลลัพธ์ของทุกสถานการณ์ และทุกคนที่เกี่ยวข้อง เป็นการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ เพราะโลกหมุนไปตามกฎแห่งความไม่แน่นอน 3. น้ำหนักของการทำให้คนอื่นพอใจ ความหวาดกลัวต่อการปฏิเสธทำให้เราต้องรับผิดชอบความรู้สึกของคนอื่นทั้งหมด เป็นการสละความสุขและความต้องการของตัวเองเพื่อแลกมากับคำชื่นชมชั่วคราว 4. น้ำหนักของความสำเร็จที่ถูกกำหนด การยึดมั่นกับเป้าหมายที่ตายตัวและกำหนดโดยสังคม หรือค่านิยมภายนอก โดยไม่สนใจว่าการเดินทางนั้นทำให้เราเหนื่อยล้า หรือขัดแย้งกับคุณค่าภายในของเราหรือไม่ เมื่อเราเห็นภาพภาระเหล่านี้อย่างชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการเข้าสู่วิธีปฏิบัติ คือการยอมรับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการวางอย่างแท้จริง การยอมรับนี้ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการเข้าใจและโอบรับขีดจำกัดของมนุษย์ และขีดจำกัดของจักรวาล นักปราชญ์ตะวันตกได้รวบรวมหลักการนี้ไว้ในบทสวดมนต์แห่งความสงบ สอนให้เราเข้าใจความจริงข้อนี้อย่างลึกซึ้งท่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสงบในการยอมรับสิ่งที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีความกล้าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงได้ และมีปัญญาที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่างสิ่งทั้งสอง การยอมรับทำให้เราวางความพยายามในการควบคุมสิ่งที่อยู่นอกอำนาจของเรา เช่น ความคิดของคนอื่น เหตุการณ์ในอดีต อนาคตที่ยังมาไม่ถึง และหันมาใช้พลังงานทั้งหมด เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในอำนาจของเรา เช่น ทัศนคติของเรา ความพยายามในปัจจุบัน เมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนได้อย่างหมดจด น้ำหนักของความคาดหวังที่บีบรัดก็จะคลายลงทันที
นอกจากนี้การวางยังต้องอาศัยวิธีปฏิบัติคือ การจัดลำดับความสำคัญอย่างชาญฉลาด เรามักสับสนระหว่างสิ่งที่สำคัญกับสิ่งที่เร่งด่วน สิ่งที่เร่งด่วนมักเรียกร้องความสนใจของเราในทันที เช่น เสียงแจ้งเตือน อีเมลที่ต้องตอบ แต่สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว เช่น สุขภาพ ความสัมพันธ์ การพัฒนาตนเอง การวางในบริบทนี้คือ การวางภาระของการตอบสนองต่อทุกสิ่งเร่งด่วน แล้วหันมารับผิดชอบต่อสิ่งที่สำคัญอย่างจริงจัง และสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการจัดลำดับความสำคัญคือ รู้จักปฏิเสธอย่างชาญฉลาด การปฏิเสธคำขอที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายสำคัญของเรา หรือการปฏิเสธความคาดหวังที่ไม่ใช่รับผิดชอบของเรา เป็นการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญ แต่เป็นการวางที่ส่งพลังที่สุด เพราะทุกครั้งที่เรากล่าวว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่กำลังกล่าวว่าใช่กับตัวตนและความสำคัญของเราเอง แนวคิดสำคัญที่สุดในเรื่องนี้คือ การวางไม่ได้แปลว่าไม่รับผิดชอบ แต่แปลว่าการรับผิดชอบในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นทาสของทุกความต้องการของโลกภายนอก มาเป็นนายของพลังงานและเวลาของเราเอง เมื่อเราวางความสมบูรณ์แบบ เราจะรับผิดชอบในการลงมือทำ เมื่อเราวางการควบคุม เราจะรับผิดชอบในการเตรียมพร้อมที่ดีที่สุด เมื่อเราวางความพยายามเอาใจคนอื่น เราจะรับผิดชอบในการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง การวางจึงไม่ใช่การไร้ซึ่งความรับผิดชอบ แต่คือรูปแบบความรับผิดชอบที่บริสุทธิ์ และมีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเอง
เราทุกคนล้วนมีห้องเก็บของในใจที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต บางเรื่องเป็นความทรงจำอันสวยงามที่ทำให้เรายิ้มได้ แต่หลายเรื่องก็เป็นบาดแผลเก่าๆที่คอยดึงรั้งพลังงานชีวิตของเราไว้ การเรียนรู้ที่จะลืมในที่นี้จึงไม่ใช่การกดทับความทรงจำหรือการแสร้งทำว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่ผูกมัดเราไว้กับเหตุการณ์เหล่านั้นต่างหาก การวิเคราะห์ เรื่องอะไรที่เราควรลืม ก่อนที่เราจะปิดประตู เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรที่เราต้องการปล่อยออกไป สิ่งที่เราควรลืมคือ น้ำหนักทางอารมณ์ของ 1. ความผิดพลาดที่เคยทำ ความล้มเหลวในการตัดสินใจ หรือความพ่ายแพ้ในอดีต เรามักลงโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยการย้อนคิดถึงความผิดนั้นซ้ำๆ ทั้งที่ความเป็นจริง เราได้ชดใช้ หรือผ่านมันมานานแล้ว การแบกความรู้สึกผิดนั้นไว้ จึงเป็นเพียงการทำร้ายตัวเองในปัจจุบัน การกระทำที่ทำให้รู้สึกผิด เรื่องที่เราอาจทำให้ผู้อื่นเสียใจหรือผิดหวัง การที่เราเก็บความรู้สึกนี้ไว้เหมือนเป็นหนี้ที่ต้องชำระไม่สิ้นสุด ยิ่งทำให้ชีวิตเรามืดมัวและหนักอึ้ง การพูดดูถูกหรือการกระทำจากคนอื่น บาดแผลที่คนอื่นสร้างไว้ให้เรานั้น เมื่อเวลาผ่านไป ผู้กระทำอาจจะลืมไปแล้ว แต่ผู้ถูกกระทำมักจะเก็บความเจ็บปวดนั้นไว้กับตัวเอง ราวกับเป็นการยอมรับคำตัดสินเชิงลบต่อคุณค่าในตัวเอง สิ่งเหล่านี้คือกับดักทางอารมณ์ ที่ทำให้เราติดอยู่ในกรงขังของอดีต และทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ ข้อควรเน้นย้ำ การลืมในบริบทนี้ หมายถึงการปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบ ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นต่างหาก ไม่ใช่การลืมบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากมัน หากปราศจากบทเรียนเหล่านั้น เราก็อาจจะทำผิดซ้ำอีก แต่ถ้าเราสามารถดึงเอาแก่นของบทเรียนออกมาได้สำเร็จ เราก็สามารถทิ้งเปลือกแห่งความเจ็บปวดไว้เบื้องหลังได้ วิธีปฏิบัติที่ 1 การให้อภัย กุญแจสู่การปลดปล่อยตนเอง หัวใจสำคัญของการลืมเรื่องราวที่เจ็บปวดคือ การให้อภัย หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการยกโทษให้คนอื่น แต่แท้จริงแล้ว มันคือการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความขุ่นเคือง และความคับแค้นใจต่างหาก การให้อภัยผู้อื่น การที่เราให้อภัยคนที่ทำร้ายเรา ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำของเขา หรือเปิดโอกาสให้เขาทำร้ายเราซ้ำอีก แต่มันหมายถึงการตัดสินใจว่าเราจะไม่ยอมให้การกระทำของบุคคลนั้น มีอิทธิพลเหนือความสุขและความสงบของเราวันนี้อีกต่อไป เรากำลังยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้ถือความแค้น และเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้กุมอำนาจใจตนเอง การให้อภัยตนเอง นี่คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคนจำนวนมาก เราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ เราทำผิดได้ และความผิดนั้นไม่ได้นิยามความเป็นเราทั้งหมด จงให้อภัยตัวตนในอดีตที่ยังไม่ฉลาด ไม่แข็งแกร่ง หรือยังไม่รู้เท่าทันเหมือนตัวตนในปัจจุบัน การให้อภัยเป็นกระบวนการที่ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะปล่อยวางความโกรธแค้นและความรู้สึกผิด แม้เพียงเล็กน้อย เราก็กำลังเปิดพื้นที่ว่างให้กับความสุขในชีวิตของเรามากขึ้น วิธีปฏิบัติที่ 2 การเปลี่ยนกรอบความคิด พลิกบาดแผลเป็นพลัง เมื่อเราปล่อยวางอารมณ์ที่รุนแรงได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการจัดกรอบเรื่องราวในอดีตใหม่ การเปลี่ยนกรอบความคิดนี้คือ การมองเหตุการณ์เชิงลบในแง่มุมที่สร้างสรรค์ จากความล้มเหลวในความชำนาญ เปลี่ยนประโยคที่ว่า ฉันล้มเหลวในโครงการนั้น เป็นประโยค โครงการนั้นสอนให้ฉันรู้ว่าต้องวางแผนอย่างไร ซึ่งทำให้ฉันมีทักษะดีขึ้นมากในวันนี้ จากความเจ็บปวดสู่ความเข้าใจ เปลี่ยนบาดแผลที่ถูกทำร้ายให้เป็นความเข้าใจในเรื่องความสัมพันธ์ การสร้างขอบเขตและการรักตัวเอง ซึ่งทำให้เราแข็งแกร่ง และเลือกคนที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตในอนาคต การทำเช่นนี้ไม่ได้เป็นการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการใช้ประสบการณ์นั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ประสบการณ์ในอดีตไม่ใช่ตะกอนที่ตกค้างในใจ แต่เป็นเชื้อเพลิงที่ส่งเราไปข้างหน้า คำกล่าวที่ทรงพลัง อดีตเป็นที่อยู่ แต่ไม่ใช่ที่พัก ห้องในอดีตเป็นสถานที่ที่เราสามารถกลับไปเยี่ยมเยียนเพื่อเรียนรู้และระลึกถึงได้ แต่เราไม่สามารถเลือกที่จะอาศัยอยู่ถาวรได้ เพราะชีวิตจริงและความสุขที่แท้จริงของเรานั้น เกิดขึ้นที่นี่ในปัจจุบัน จงปิดประตูห้องอดีตอย่างสุภาพ ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่ได้รับ แล้วหันหลังเดินกลับมาใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะเมื่อเราสามารถลืมความเจ็บปวด และวางภาระเก่าๆได้ เราก็มีพื้นที่ว่างเพียงพอที่จะเงียบและฟังเสียงแห่งโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังรอเราอยู่ในวันนี้
การใช้ความเงียบเพื่อคัดกรองวาจาที่ไม่สร้างสรรค์ การฝึกวางภาระที่หนักอึ้งทางอารมณ์ และการตัดสินใจลืมเรื่องราวในอดีตที่ฉุดรั้งเราไว้ บัดนี้เราได้มายืนอยู่ที่ประตูบานสุดท้าย ซึ่งนำไปสู่สิ่งที่มีค่าที่สุด นั่นคือ อิสรภาพที่แท้จริง เราได้เห็นแล้วว่า การเงียบไม่ได้แปลว่าเราพ่ายแพ้ แต่หมายถึงเราเป็นผู้ชนะเหนืออารมณ์ของตนเอง การวางไม่ได้แปลว่าเราละเลยความรับผิดชอบ แต่หมายถึงเรากำลังจัดลำดับความสำคัญของชีวิต และการลืมไม่ได้แปลว่าเราไร้ซึ่งความทรงจำ แต่หมายถึงเราได้เปลี่ยนบาดแผลให้กลายเป็นบทเรียนที่แข็งแกร่ง การเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ ชีวิตที่อิ่มเอมด้วยความว่าง ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกฝนศิลปะนี้ไม่ใช่แค่การบรรเทาความทุกข์ชั่วคราว แต่มันคือการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เมื่อเรานำสามเสาหลักนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ความสุขที่มากขึ้น เมื่อจิตใจปลอดโปร่งจากคำตำหนิในอดีต การกังวลในอนาคต และความคาดหวังที่เกินจริง พื้นที่ว่างนั้นจะถูกเติมเต็มด้วยความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในปัจจุบันทันที ความสุขไม่ได้ถูกสร้างขึ้นใหม่ แต่มันถูกค้นพบอีกครั้งใต้กองขยะทางอารมณ์ที่เราเคยแบกไว้ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การเลือกที่จะเงียบในช่วงเวลาวิกฤต ช่วยลดความขัดแย้งที่ไร้สาระ ความสัมพันธ์ของเราจะเต็มไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ และการรับฟังมากกว่าการตอบโต้เพื่อเอาชนะ สุขภาพจิตที่ดีขึ้น การวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ลงไปอย่างสิ้นเชิง จะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลเรื้อรังลงอย่างมาก เราจะเรียนรู้ที่จะมอบความเชื่อมั่นให้กับกระบวนการของชีวิต โดยไม่ต้องพยายามบังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจเรา การมองชีวิตในฐานะที่เป็นพื้นที่ว่าง ลองจินตนาการถึงชีวิตของเราในฐานะบ้านหลังหนึ่ง ถ้าบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยข้าวของที่ไม่จำเป็น ความโกรธ ความอิจฉา ความเสียใจในอดีต แม้แต่จะเป็นบ้านที่ใหญ่โตแค่ไหน มันก็จะอึดอัดและเคลื่อนไหวได้ยาก การใช้หลักการเงียบ วางลืม ก็เปรียบเสมือนการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ ยิ่งเราเงียบ วางลืมมากเท่าไหร่ พื้นที่ว่างในชีวิตก็จะมากขึ้นเท่านั้น พื้นที่ว่างนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัว แต่คือศักยภาพอันบริสุทธิ์ ที่เราสามารถเลือกใส่สิ่งที่สร้างสรรค์ และมีความหมายใส่ลงไปแทนได้ เราสามารถใส่ความรักที่ไม่เรียกร้อง เราสามารถใส่เป้าหมายที่เป็นไปได้จริง เราสามารถใส่สติที่ทำให้เราดื่มด่ำกับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ ชีวิตที่ว่างเปล่าในบริบทนี้จึงไม่ใช่ชีวิตที่ขาดหาย แต่เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์จากสิ่งปนเปื้อนทำให้เรามีอิสระในการสร้างสรรค์อนาคตของเราเอง โดยไม่พันธนาการด้วยน้ำหนักของอดีต และความวุ่นวายที่ไม่จำเป็น คำท้าทายสุดท้าย ก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง การอ่านบทความนี้อาจจุดประกายความคิด แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนความรู้ให้เป็นการกระทำ หากคุณต้องการชีวิตที่เบาลง สุขสงบ และมีพื้นที่ว่างสำหรับความสุขอย่างแท้จริง ขอท้าทายให้คุณลองเลือกปฏิบัติเพียงหนึ่งอย่างจากหลักการทั้งสามที่เราได้เรียนรู้ในบทความนี้ และนำไปใช้ในวันพรุ่งนี้ให้สำเร็จ 1. เลือกที่จะเงียบ เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกถูกกระตุ้นให้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ลองนับ1ถึง10 ในใจ แล้วเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยในช่วงเวลานั้น 2. เลือกที่จะวาง คืนนี้ก่อนนอน ลองเขียนรายชื่อสิ่งที่ทำให้คุณกังวล 3 เรื่อง จากนั้นบอกกับตัวเองว่า ฉันจะวางเรื่องนี้ไว้บนกระดาษ และฉันจะรับผิดชอบแค่สิ่งที่ฉันควบคุมได้เท่านั้น 3. เลือกที่จะลืม ให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำไปเมื่อเดือนที่แล้ว หรือความผิดพลาดในวันวาน และตั้งใจว่าวันนี้คุณจะไม่ให้ความผิดพลาดนั้นมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณอีกต่อไป พลังไม่ได้อยู่ที่การทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่อยู่ที่การเริ่มต้นทำในสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง จงใช้ชีวิตอย่างอิสระ จงใช้ชีวิตอย่างเบาสบาย และจงเปิดรับความสุขที่รออยู่ในพื้นที่ว่างที่คุณได้สร้างขึ้นมาเอง ขอให้การเดินทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบเริ่มตั้งแต่วันนี้